สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะทำคลิปเพื่อขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจ จันแดงป่าและจันเขียวป่านะคะ ซึ่งตอนนี้ต้นเหล่านี้หรือว่ากลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นต้นลูกที่เกิดจากการ ผ่านะคะ การแยกขยายต้นลูก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ นี่คือจันเขียวป่า ตอนนี้ก็มีต้นลูกจำนวนมากเลยนะคะ
ทำออนไลน์กัน
ดังนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะมีการแพ็คต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นจันแดงป่าหรือจันเขียวป่านะคะเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ
ทำคลิปง่ายๆเลยพี่ กับลูกกับเมีย ใช้มือถือ ทำมาเรื่อยๆ
ใครสนใจกิกกี้ก็จำหน่ายในราคากระถางหรือว่าต้นละ 90 บาทนะคะ 90 บาทรวมส่งค่ะ ส่วนเสน่ห์จันนาคก็ยังขายปกตินะคะ ช่วงนี้นะคะเราสังเกตว่าที่บ้านของเรานะคะก็จะมีต้นไม้จำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะ ต้นไม้ที่เป็นลักษณะ จันทโคลบค่ะ นี่คือเสน่ห์จันทโคลบนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราได้มีการผ่าแล้วก็แยกขยาย แล้วก็มีจันเขียวป่าค่ะ จันเขียวป่าจันแดงป่าช่วงนี้ก็กำลังแยกขยายนะคะ นี่คือแดงโบราณที่มีต้นลูกค่ะ ก็รอระยะเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะคะ เราก็จะพร้อมจำหน่ายนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เราพร้อมจะจำหน่ายได้เลยค่ะ นี่คือจันทโครบนะคะที่ เราพร้อมจะจำหน่ายในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็ขายต้นละ 149 บาทนะคะสำหรับจันทโครบที่เราจำหน่ายที่บ้านของเราค่ะ ส่วนจันเขียวหรือว่าจันแดงป่านะคะ ก็ขายในราคากระถางละ 90 บาทสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้นะคะ ส่วนต้นลูกของ เสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผลหรือว่าเสน่ห์จันแดง ดั้งเดิมนะคะ เราก็ขายในราคากระถางละ 150-200 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เสน่ห์จันแดงโบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ เราก็พร้อมจะจำหน่ายให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเสน่ห์จันเงินนะคะ ไซส์แบบว่าราคาเบาๆนะคะ ช่วงนี้กิกกี้ก็เตรียมขยายพันธุ์แล้วก็แยกขยายเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็มีเพื่อนให้ความสนใจเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันเขียว ช่วงนี้นะคะก็จะมีเขียวบ้านเขียวป่านะคะ แดงบ้านแดงป่า รวมทั้งแดงโบราณที่เพื่อนๆสนใจอยากจะได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สั่ง ซื้อว่านมหาเสน่ห์นะคะ ที่กิกกี้จำหน่ายในราคา 2 ต้น 99 บาท และ 5 ต้น 199 บาทก็แพ็คส่งให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ที่ส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่สั่งจองแล้วก็สนใจค่ะ ก็ส่งให้กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็รอรับได้เลยค่ะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็สั่งซื้อเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆนะคะ และขอบคุณที่สั่งซื้อว่านมหาเสน่ห์ว่านมงคลจากที่บ้านกีกี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ